โรงงานหันมาทางนี้ แล้วก็ทางเข้าทางเดียวไงทางเข้าทางนี้
เออทางเข้าทางนี้
ใช่แล้วก็ทำถนนเข้ามา แล้วตรงข้างถนนนี่จะปลูกต้นไม้ ปลูกต้นไม้หมดเลยเป็นสวนแล้วถนนเราก็เป็นทางที่เดินออกกำลังกายได้มันจะมีต้นไม้แบบข้างๆนี้ไง
เธอจะเว้นจากกำแพงนู่นออกมาเท่าไหร่
ก็เดี๋ยวให้ช่างเขาดูไม่รู้แหละเขาก็ต้องเว้นแหละเพราะมันไม่ติดสเตย์ไง
ฮะ3 เมตรไหม
ไม่รู้ มันก็ต้องออกมาหน่อย
กำแพงออกมา
ใช่มันก็ต้องเว้นทั้งหลังออกมาหน่อย
งาน แล้วเธออันนู้น อันนี้โซนทำปลาต้องอยู่ด้านในเนาะ
ไหน
ก็โซนทำปลา
ใช่
ต้องอยู่ด้านในอันนู้นเราต้องทำทุเรียนไร่ทุเรียนต้องอยู่ด้านนอก เพราะว่าเวลาใครไปใครมา เวลาหน้าขายทุเรียนมันจะได้ จะเริ่มต้นจากตรงไหน
ใช่ทำถนนทุกคนทำถนนตรงนู้นเรามา ก็จะถอยออกมาไม่ได้ติดข้างหน้าเยอะหรอกเพราะถ้าถอยมาอยู่เพราะว่าที่มันเยอะ
แค่นี้พอ แค่นี้พอไหม จาก
วันนั้นนะคุยกับพี่บรรลบยังไงว่าจำไม่ได้ละ
แม่จะได้ลองวัดไปดูว่า ท่านี้4 เมตรของเราแล้วไปนู่นมันถึงแค่ไหนอาจจะลงประมาณนะ
เขาบอกว่าหลังนะให้มันอยู่ประมาณไอ้แผ่นป้ายนั่นแหละ
นี่เหรอ
อืม
ห้องสุดท้ายนะ
อืม
ห้องสุดท้ายอยู่แค่นี้ใช่ไหม
ตอนที่คุยกับเขาอะ อืม
ห้องสุดท้ายอยู่แค่นี้ใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวแม่ลองวัดได้4 ห้องเอาเดี๋ยวงั้นไปวัดจากนี่มา แค่ป้ายนะ ห้องทำปลาอยู่พอดีป้ายนี่นะ
อืม ดูบ่อยจนจำกำแพงบ้านได้แล้ว กำแพงพันปีค่ะดิฉันตายไปแล้วมาเกิด3 รอบกำแพงบ้านดิฉันยังอยู่ ที่เดิม3 ไร่ค่ะ3 ไร่1 งานแล้วก็ที่ใหม่ประมาณ2 ไร่กว่าๆรวมกันเกือบ6 ไร่อะค่ะ5 ไร่กว่าๆรวมกัน5 ไร่กว่าๆ5 ไร่กว่าๆโอ้ทุกคนลมเย็นมาก ทุกคนลมเย็นมาก ทำเฉพาะกำแพง2อันนี้หมดไป4 ล้าน ทำกำแพงหมดไป4 ล้านค่ะ รวมข้างหลังด้วยรวมหมดเลย รวมหมดเลย เนี่ยรวมเหล็กด้วยรวมเหล็กอันนี้ด้วยนะ เนี่ยรวมอันนี้ด้วย รวมหมดทาสีด้วยอะไรด้วยรวมหมด4 ล้าน แม่วัดอะไรอีกแล้วไม่รู้ ทุกคนฝากกดติดตามช่องนี้ด้วย ทุกคนฝากกดติดตามช่องนี้ด้วย ฝากกดติดตามนะคะขอบพระคุณค่ะกดติดตาม creator ไว้นะคะขอบคุณค่ะแหมไม่ขอให้กดก็ไม่กดกันเหมือนกันนะ ไม่ขอให้กดก็ไม่ค่อยจะกดกัน ตัวบ้านแล้วเสร็จน่าจะ15น่าจะได้อยู่เฉพาะตัวบ้านนะคะ เฉพาะตัวบ้านนะ
นี่
ใช่ประมาณนั้นแหละ
ขึ้นมานี่
ประมาณนั้นแหละ พอไม่ต้องให้มันติดนี่ไม่ต้องให้มันติดหน้าบ้านเกินไป
เดี๋ยวแม่จะลองวัดค่านี้สามช่อง เว้นจาก
ตัวรั้วผู้รับเหมาคนเดียวกันหมดค่ะทำหมดที่จริงเขาไม่ได้ทำกำแพงนะแต่ดิฉันให้เขาทำแล้วเขาก็ทำให้ดิฉันเป็นงานแรกเลย ทุกคนเชื่อไหมว่าหลังจากที่เขาทำกำแพงให้ดิฉันนะมีแต่คนติดต่อเขาเพื่อจะให้เขาไปทำกำแพงแต่เขาไม่ทำนะ เขาไม่ทำเขากลัวไม่คุ้ม มันคำนวณยากค่ะ เอ้า มันคำนวณยากค่ะมัน ไม่เหมือนตัวมันไม่เหมือนบ้านบ้านเขาคำนวณง่าย ไม่ทำทีเดียวให้มันจบๆไปเลยดิฉันเป็นคนแบบไม่ชอบวุ่นวายอ่ะถ้าเราไม่ทำกำแพงให้มันจบตั้งแต่ทีแรกนะคะทุกคน ไม่กลัวกำแพงลงกับดินเหรอคะเพราะดินยังไม่อยู่โอ้ยเจ๊ดอกไม้ เจ๊ดอกไม้เจ๊อย่าไปอวดฉลาดกว่าวิศวกรเลยเวลาเขาทำกำแพงมันต้องลงดินเดิมมันไม่ใช่เอาดินนี้ไม่ได้มันต้องเจาะลงไปในดินเดิมเจาะลงไปเลยข้างล่างนู่น ถึงชั้นถึงดินเดิม เขาต้องตอกเสาเข็มตอกเข็มกับดินเดิมไม่ใช่ตอกเข็มกับดินใหม่ตอกเข็มกับดินใหม่มันจะไปอยู่ได้ยังไงล่ะ เฮ้ย ดิฉันไม่ได้เสียเงิน4 ล้านเพื่อจะมาดูเป็นคนโง่ในสายตาช่างนะคะ เขาต้องตอกเวลาตอกเสาเข็มมันต้องตอกกับดินเดิมไม่ที่เขาไม่นับดินใหม่ดินใหม่นี่นับไม่ได้หรอก ดินใหม่นับไม่ได้ <laughs> โอ้โห เหนื่อย มันต้องตอกลงไปดินเดิมเลยดินดั้งเดิม ดินนี้ไม่เกี่ยวดินนี้ไม่เกี่ยว ดินนี้ไม่ได้ดินนี้ไม่ได้ค่ะถ้าดินนี้ก็พังหมดสิ ดินนี้ก็พังหมดสิคะเขาก็ต้องตอกลงไป ที่ดินเดิม <laughs> เหนื่อยอ่ะแล้วก็ดึงสเตย์อีกแล้วก็ทำสเตย์คุณต้องไปดูอันพระคุณไม่ได้ตามดิฉันตั้งแต่แรกกับดิฉันถ่ายตั้งแต่ ที่มัน ดิฉันถ่ายตั้งแต่ตอนทำสเตย์ดึงสเตย์ถี่มากเลย ดึงสเตย์ถี่มากเลยค่ะดึงสเตย์แบบ หูยสเตย์แบบแน่นอะ ไม่พังไม่พังไม่พังนี่ถ้าพังพังไปแล้วทุกคนเพราะฝนตกหนักมาก ถ้าพังมันพังไปแล้วนะคะอันนี้ไม่ได้พูดแบบโอเวอร์ซึ่งอนาคตจะพังหรือเปล่าไม่รู้แต่ถ้าพังเขาทำให้ใหม่ แต่ถ้าพังเขาทำให้ใหม่เขาทำให้ใหม่เลยอันนี้อยู่ในสัญญาเลยเขาบอกเลยเขาบอกว่าคุณแพรรี่ไม่ต้องกลัวถ้าพังผมทำให้ใหม่เขาทำให้ใหม่เลย เขาทำให้ใหม่ค่ะถ้าพัง แล้วฝนตกทุกคนเนี่ยสองฝนแล้วนะไม่ใช่ฝนเดียวสองฝนแล้ว สองฝนแล้ว สองฝนแล้วค่ะ นี่คุณดูดินเดิมนะ นี่ สองฝนแล้ว ไม่มีความนี่เดี๋ยวให้ไปดูตรงนู้น ไม่มีความเอ็นความเอียงความอะไรเลย ถ้ามันพังมันต้องพังแล้วค่ะมันไม่อยู่แล้วเพราะว่าฝนตกหนักมากเลย ดินมันอัดแน่นมากถ้ามันแบบไม่แข็งแรงมันอยู่ไม่ได้แล้วค่ะมันพัง คุณอาจจะอยากทำเอาไปทำได้นะคะดิฉันไม่ห่วงนะ คุณอยากจะทำแบบรั้วแบบดิฉันก็ได้หมดเลย ที่ดิฉันถ่ายให้ดูทุกวันไม่ใช่เผื่อใครอยากจะเอาไป คุณอยากจะเผื่อคุณอยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยคุณสามารถไปทำได้นะคะ
แม่เว้นจากกำแพงมันตรงนี้3 เมตร ออกมานี้
ใช่ได้ตรงเพราะว่า
เพราะว่าเดี๋ยวหลังโรงงานหลังคามันก็ยื่นมาอีกเมตร
แล้วก็ กำแพงอ่ะหล่อหมดเลยนะคะ หล่อนะเทนะไม่ใช่สำเร็จรูปไม่มีสำเร็จรูปเลยนะคะ ที่ดิฉันจะทำแบบสำเร็จรูปก็ได้แต่ดิฉันไม่ทำเพราะว่าถ้าดิฉันรู้ว่าถ้าทำสำเร็จรูปดิฉันจะต้องเสียเงินอีกรอบนึง นี่นี่ นี่ นี่ ทุกคน นี่ นี่ อุ้ย มีสายไฟอ่ะกลัวนี่นี่ เห็นไหมมันจะเป็นแนวของมันไปเห็นเปล่าเห็นเปล่านู่นน่ะเห็นได้ปะ เห็นเปล่า นี่เห็นเปล่าเห็นเปล่า นี่มันจะเป็นรั้วเป็นแถวเป็นแนวของมันไป เห็นปะล่ะ เออ ไม่มีเอียงไม่เอียงไม่มีเอียงตรงดิ่ง
หน้าโรงงานเดินอยู่ตรงนี้
ฮะ
หน้าโรงงาน ตามกล้อง
ไม่ใช่อันนี้รวมที่เทปูนยัง
ก็เสาเนี่ยเสาอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อโอเคถ้ารวมข้างหน้าแล้วได้แต่ถ้าไม่รวมไม่ได้นะเพราะว่า มันออกมาขว้างขวางนักล่ะ
ก็มัน5 เมตร
มันออกมาเยอะจังอ่ะ ต้องได้อยู่กว้างอยู่ กว้างอยู่เหลืออยู่เยอะอยู่ ก็มันเป็นเขาค่ะทุกคน มันเป็นเขา ตรงนู้นมันเป็นเขา บ้านดิฉันมันอยู่ติดเขาเลยมันเป็นเชิงเขา ลมเย็นมาก มันมีแต่เขาดิฉันชอบอยู่แบบนี้ ตอนเด็กไม่ชอบนะตอนเด็กรู้สึกว่ามันคือ ที่แบบนี้มันรู้สึกแบบไม่เจริญสมัยเป็นเด็ก แต่พอโตขึ้นมาความคิดเปลี่ยนเลย พอโตขึ้นมากับ mindset กับเปลี่ยนแบบอยากอยู่แบบนี้อยากมีบ้านธรรมชาติแบบนี้ ทั้งที่ตอนเด็กนะก็โตมาจากตรงนี้แหละรู้สึกว่า ทำไม ปู่ย่าตายายกูมาเอาที่อยู่ในป่าในเขาวะ <laughs> แต่ก่อน ตอนเด็กอะทำไมไม่ไปอยู่ในเมืองวะทำไมกูไม่เกิดเป็นลูกคนในเมืองว่ามีเซเว่น มาอยู่อะไรในป่าในเขาหากินก็ลำบาก หากินก็ลำบากตลาดก็ไม่มีสมัยเป็นเด็กนะ สมัยเป็นเด็กนะแต่พอโตมาแล้วเปลี่ยนบอกโอ้ขอบคุณมากเลย ขอบคุณมากเลย ขอบคุณมากค่ะที่มาอยู่ตรงนี้ <laughs> ขอบคุณมากที่มาสร้างบ้านอยู่ตรงนี้ ไม่วุ่นวายกับใครดี ไม่วุ่นวายกับใครดีทุกคนอย่าลืมกดติดตามด้วยนะ ทุกคนอย่าลืมกดติดตามช่องนี้นะ ขอดูบ้านด้วยดูเลยค่ะนี่ไง เนี่ยอันนี้งานงอกอันนี้ไม่อยู่ในสัญญาอันนี้ต้องจ่ายเพิ่มเนี่ยเท่าไหร่ไม่รู้เนี่ยต้องก่อ อันนี้เป็นห้องเก็บของค่ะเก็บเสื้อผ้า ทำห้องเก็บเสื้อผ้าแล้วเดี๋ยวข้างหลังตรงนี้จะมีชานออกมาอีกชานออกมาอีก มุงกระบงกระเบื้อง จะมีชานออกมาตรงนี้ค่ะกันแดดกันไว้ตากเสื้อผ้าได้ข้างหลังนี้ไว้ทำนู่นทำนี่ได้ อันนี้ไม่อยู่ในงบ จะต้องจ่ายตังค์อีกไม่รู้เขายังไม่ได้เขียนแบบมาส่งให้ กี่บาทก็ไม่รู้ กี่บาทก็ไม่รู้ ใช่บรรยากาศดีทุกคนดูสิ บรรยากาศดีไม่วุ่นวายไม่พลุกพล่านไม่มีเสียงรถนะ ไม่มีเสียงรถนะ ตอนเย็นน่ะ ตอนเย็นมีแต่เสียงนก เนี่ยนกบินเห็นปะเห็นปะ เห็นปะ เห็นปะ ตอนเย็นมีแต่เสียงนก อย่าลืม ทางเท้ารอบตัวบ้านนะต้องทำอยู่แล้วค่ะต้องทำอยู่แล้วค่ะ อยากไปเช็คอินจางมาเลยค่ะแม่แดงเดี๋ยวรอบ้านเสร็จก่อนนะคะ ตอนนี้บ้านยังไม่เสร็จค่ะเดี๋ยวรอบ้านเสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวจะให้เช็คอิน ปีหน้าขอเวลาอีกปีหนึ่งแล้วกัน ขอเวลาปีหน้าอีก1 ปีนะคะในการทำรั้วเป็นเหล็กค่ะรั้วเป็นเหล็ก รั้วเป็นเหล็ก เป็นเหล็กกาวไนท์ค่ะเป็นเหล็กชุบกาวไนท์ ต้นทุเรียนออกหมดเลยใช่ไม่ถ้ามันไม่เป็นที่ต่ำอ่ะดิฉันเอาไว้แล้วต้นทุเรียนน่ะ ถ้ามันเป็นที่มันที่ต่ำนะที่สูงนะ ดิฉันเอาไว้แล้วดิฉันไม่ได้อยากโค่นหรอกซื้อที่ได้ต้นทุเรียนทำไมจะไม่อยากเอาไว้ล่ะ แต่ที่มันไม่ได้เลยที่มันต่ำน้ำขังแล้วน้ำก็ไม่ดีที่แฉะ เป็นที่แฉะถ้าเราเอาต้นทุเรียนไว้ตรงนั้นเราจะทำอะไรไม่ได้เลยทำประโยชน์ไม่ได้เลยดิฉันต้องการตรงนี้ ดิฉันต้องการตรงนี้เลยที่ดิฉัน นี่ตรงนี้จะเป็นสวนผสมเดี๋ยวจะทำสวนค่ะ จะทำล้าวเป็ดล้าวไก่ อันนี้ก็เอาไว้นะเนี่ยอันนี้ก็เอาไว้นะเนี่ยอันนี้ก็ของดิฉันนะ นี่ นี่นี่ นี่ นี่ เฮ้ย ท่อดัง ท่อดังมาก มึงต้องขับยังไงวะ ขนาดมึงอยู่ตรงถนนนู้นเสียงท่อดังมาถึงนี่ได้เนี่ย ดูทุกวันเลยทำโฮมสเตย์เพิ่มไหมไม่ทำค่ะ ตรงนี้ไม่ทำโฮมสเตย์ค่ะทำไม่ได้เพราะว่า มันใกล้บ้านเดี๋ยวมันวุ่นวายคนเข้าพักเข้าอะไรมันไม่เป็นส่วนตัว ไม่เป็นส่วนตัว เอาแค่นี้พอ ทำบ้านเหนื่อยมาก ก็ถ้ามันเถอะค่ะให้มันเหนื่อยทีเดียว ให้มันเหนื่อยทีเดียว บริษัทวันลบอาร์คิเทค บริษัทชื่อวันลบอาร์คิเทคค่ะ วันลบอาร์คิเทค เขาสร้างอยู่แถวจันทร์พอดีเลยนะ ทุกคน แต่ว่าต่างจังหวัดเขาก็รับทำนะแต่ว่าต้องเป็นบ้านหลัง5 ล้านขึ้นไป ต้อง หิวข้าวอ้าว หิวข้าวไปทานข้าวสิครับพี่ หิวข้าวพี่ต้องไปทานข้าวแล้วค่ะ หิวข้าวพี่ต้องไปทานข้าวแล้ว ไปทานข้าวนะคะคุณพี่ เอา เม่ที่คุณเห็นว่าบ้านไม่เสร็จเพราะสวยเพราะว่าดิฉันแบบจัดอันนี้ดีวางผังดีคือดิฉันทำรั้วก่อน คือบ้านดิฉันน่ะมันเป็นไฟบังคับเพราะว่ามันเป็นที่ที่มันเป็นแบบที่มันไม่ได้เสมอกันเป็นที่ลุ่ม ใช่ไหมดิฉันต้องถมดินพอถมดินปุ๊บไม่ทำกำแพงอ่ะเราสร้างบ้านไม่ได้เลยเพราะว่า ดินมันจะแบบ ว่ามันไม่เต็มพื้นที่ไง มันสร้างบ้านไม่ได้ดิฉันก็เลย ต้อง กัดฟันทำกำแพงให้เสร็จก่อนและดิฉันถึงวางผังตัวบ้านมันก็เลยดูแบบสะอาด และโชคดีก็คือ ดิฉันได้ช่างที่ ก็คือลบลากันมาแบบเยอะเหมือนกันกว่าจะแบบโอเค รู้กันอะไรกันอย่างเงี้ยก็คือเนี่ยหลังทำงานเสร็จเขาจะเก็บหน้างานนะคะ เขาจะเก็บหน้างานเขาจะล้างของล้างอะไรฉะนั้นแบบ ถ้าดิฉันแบบจะขึ้นไปตรวจบ้านอะไรเนี่ยดิฉันขึ้นได้หมดเลยเพราะว่ามันเขาทำสะอาดอ่ะเขาจะเก็บอุปกรณ์เก็บนู่นเก็บนี่เก็บอะไร สวยงาม ไม่รกอ่ะไม่รกอ่ะหน้างานอ่ะ หน้างานมันไม่รก ที่จริงบ้านดิฉันจะดูสวยอยู่มุมข้างล่างค่ะทุกคนฉันจะพาไปดู ทุกไหนๆคนก็เข้ามาดูเยอะละ บ้านดิฉันจะสวยจากมุมข้างล่างนะคะมุมจากบ่อน้ำขึ้นมาเพราะว่าดิฉันทำแบบพื้นที่บ้านให้มันเป็น2 step ข้างล่างดิฉันไม่ได้ถมเลยเพราะว่ามันติดเพื่อนบ้านดิฉันก็ไม่ถมดิฉันถมเฉพาะข้างบนพอไม่ถมปุ๊บดิฉันแบบว่าดิฉันก็มีความฝันดิฉันอยากมีบ่อน้ำ ฟีลลิ่งเป็นพระไงชอบแบบมีบ่อน้ำอ่ะ อยากเลี้ยงปลาเลี้ยงเต่าอะไรอย่างเงี้ยตามภาษาไปก็เลยแบบให้จ้างแมคโครมาขุดสระอันนี้ไม่ใช่สระเดิมนะคะดิฉันขุดขึ้น ดิฉันก็ขุดขึ้น แล้วดิฉันก็ รอบบ่ออะไรเงี้ยดิฉันก็ปลูกไม้ผลไม้อะไรของดิฉันไป ตามที่ดิฉันอยากจะปลูก แล้วก็ทำแบบที่ให้อาหารปลา ที่แรกตั้งใจจะทำแบบจะทำเป็นที่ให้แม่เดินออกกำลังกายแค่นั้นเอง ต้องการจะให้แม่แบบมีพื้นที่เดินออกกำลังกายอะไรเงี้ย นี่ บ้านดิฉันมันจะสวยมุมนี้ค่ะมันไม่ได้สวยมุมข้างบนนะ ดิฉันให้ดู มันก็มีแปลงผัก แปลงผักแปลงอะไร ตรงนี้เดี๋ยวยังจะทำอยู่นะคะไม่ได้จบแค่นี้ ยังจะทำอยู่นะคะไม่ได้จบแค่นี้เด้อ จะปูหิน นี่บ้านดิฉันมันจะสวยมุมนี้ค่ะ นี่มุมที่ดิฉันชอบที่สุดจะเป็นมุมนี้ นี่ นี่น้ำลึกค่ะ ลึกอยู่ นี่ เป็นมุมนี้ เป็นมุมนี้ ไม่เทปูนไม่เทปูนค่ะไม่เอาจะเอาเราไว้ปลูกของ เราจะเอาหินลงเอาหินลง นี่ค่ะบ้านดิฉันจะสวยมุมนี้ มองขึ้นไปจะเห็นแบบฉากบ้านสวยมากมุมนี้ดิฉันชอบมาก ก็จะสวย แต่เราก็ล้อมรั้วของเราหมด เนี่ยล้อมรั้วหมดเลยเห็นป่ะ ทุกคน 3,000 คนฝากกดติดตามช่องนี้หน่อยเร็วเดี๋ยวเผื่อดิฉันลงไลฟ์แล้ว ฝากกดติดตามด้วยค่ะฝากกดติดตามช่องนี้หน่อยอันนี้ดิฉันชอบมุมนี้ ทุกคนฝากกดติดตามหน่อยค่ะขอบพระคุณค่ะ 3,000 คน ฝากกดติดตาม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  ฝากกดติดตามด้วยค่ะ 3,500 ท่านฝากกดติดตามหน่อยขอบคุณค่ะ กดติดตาม creator เลยกดติดตามเลย เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้แหละทุกคน เดี๋ยวต่อไปอาจจะเลี้ยงเป็ดเพิ่มความเป็นธรรมชาติ เป็นคล้ายๆสวน เคยไปประเทศต่างประเทศปะ ที่แบบ คลองเขาอะเขาจะมีแบบพวกห่านพวกอะไรอย่างเงี้ยพวกหงส์อะไรอย่างเงี้ยดิฉันว่าจะเอามาลงอยู่ ใช่ดิฉันจะเลี้ยงหงส์ค่ะ จะเลี้ยงหงส์ หงส์สีดำก็สวยนะเคยเห็นไหมหงส์สีดำอะ หงส์สีดำนะดิฉันจะเลี้ยงหงส์ดิฉันว่าดิฉันจะเลี้ยงหงส์ให้นางลอยกันแบบ สวยๆของนางไป นี่มุมนี้ก็สวย เอ้า 4,000 คนตายห่าละทุกคนฝากกดติด <laughs> ทุกคนฝากกดติดตามค่ะ ทุกคนฝากกดติดตามหน่อย ฝากกดติดตาม เร็วกดติดตาม creator ไลฟ์เลยใครที่เพิ่งเข้ามาฝากด้วยนะคะรบกวน peace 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 baby เห็นไหม ทุกส่วนเป็นพื้นที่ออกกำลังกายได้หมดเลยเห็นไหมมีบันไดเดินขึ้นเดินลงอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะให้ feeling เราแบบ อยู่บ้านเหมือนได้พักผ่อนน่ะเข้าใจปะ อยู่บ้านเหมือนอยู่สวนน่ะอยู่บ้านเหมือนอยู่สวนมีบ่อน้ำมีอะไรอย่างเงี้ยมีต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบให้ feeling เหมือนการอยู่บ้านเหมือนการที่เราพักผ่อนทุกวัน อยากให้การอยู่บ้านเหมือนการที่เราได้แบบพักผ่อนจิตใจทุกวัน อันนี้คือความตั้งใจนะคะอันนี้คือความตั้งใจที่ทำออกมาแบบนี้เพราะตั้งใจ จะให้บ้านตัวเองเป็นแบบนี้ feeling คือเหมือนอยู่บ้านแล้วก็เหมือนแบบได้พักผ่อนเห็นปะ เห็นไหมมีนกบินทุกวัน อยู่บ้านก็ให้เหมือนได้พักผ่อน ใช่เหมือนอยู่บ้านแล้วไม่อยากไปเที่ยวไหนอ่ะ อยากอยู่บ้านอยากทำนู่นทำนี่ตื่นเช้ามา ปกติมันจะฟีลลิ่งมันจะต่างกันนะถ้าเราทำงานประจำอ่ะบางวันตื่นเช้ามาเราไม่อยากตื่นเพราะเรารู้สึกว่าชีวิตจำเจไปทำงานแล้วมันเหนื่อย แต่ดิฉันอยู่บ้านเนี่ยดิฉันคือแบบ ถ้าอยู่ที่นี่นะถ้าได้มาอยู่บ้านหลังใหม่เนี่ยฉันว่าดิฉันจะอยากตื่นทุกวันเพราะมันมีอะไรให้ทำทุกวันเลย ยังมีงานให้ทำทุกวันอ่ะ โน่นทำนี่ ฝากกดติดตามด้วยนะคะเดี๋ยวจะพา คุณแม่กลับมาคุณแม่อยู่ไหนคุณแม่อยู่ไหน ปูหญ้าจะสวยเดี๋ยวจะปูค่ะยังหญ้าต้องเป็นระดับสุดท้ายเลยค่ะ ทุกคนต้องใจเย็นๆดิฉันมีแผนอยู่ในหัวหมดแล้ว ดิฉันมีแผนอยู่ในหัวหมดแล้วว่าดิฉันจะทำอะไร เพียงแค่ว่าตอนนี้มันต้องค่อยๆทำก่อน เดี๋ยวช็อตดิฉันไม่อยากกู้เงิน ดิฉันไม่อยากเป็นหนี้ธนาคารค่ะดิฉันอยากทำไปหาไปหาไปทำไป ไปยัง ไปใช่ค่อยๆทำทุกคนแค่นี้ก่อนนะคะฝากกดติดตามช่องด้วยลงไลน์ละ พาแม่กลับบ้าน